สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้อยู่กับน้องพิงค์ Amara Clinic ค่ะ โอเคทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในห้องผ่าตัดที่ Amara Clinic ราชพฤกษ์นะคะ โอเค แต่ก่อนอื่นนะบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยกำลังผ่าตัดอยู่เลยนะคะ แต่ว่าเราจะมาให้ดูรีวิวแบบหลังทำเสร็จทันทีหนึ่งข้างนะคะ เคสนี้ไปดูดไขมันขาต้นขานะคะ เป็นเคสดูดไขมันต้นขา ซึ่งบอกเลยว่าเราจะให้ดูภาพ before after แบบเปรียบเทียบสองข้างเลย ข้างที่ทำเสร็จแล้ว กับข้างที่ยังไม่ได้ทำนะคะ ก็จะเห็นความต่างเลยว่าหลังที่ดูดไขมันไปแล้วเนี่ยขาเล็กลงขนาดไหนนะคะ โอเค ตอนนี้ก็คือไปเจอคุณหมอเลยดีกว่าค่ะทุกคนค่ะ โอเค สวัสดีคุณหมอไอซ์ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเค คุณหมอเล่าให้ฟังหน่อยว่าเคสนี้เป็นยังไงบ้าง
ได้ เคสนี้เป็นเคสดูดขานะ เราไลฟ์ดูหน้าท้องเอวมาหลายเคสแล้ววันนี้มาให้ดูเปรียบเทียบกันสองฝั่งนะเราไลฟ์ฟังก่อนเคสนี้เป็นเคสหญิงไทยอายุ
ค่ะ
37 ปีหนัก 61 สูง 160 นะครับ แล้วก็เคสนี้เคยเก็บไขมันที่ต้นขามาแล้วครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วก็ ไม่ได้ทำที่หมอนะทำที่อื่น แต่ว่ารู้สึกว่าไซส์ไม่ลงเลยมาดูดไขมัน ซ้ำกับของหมอนะครับ ก็คือต้องเคสนี้ต้องการดูดทั้งขาเลยคือดูดทั้งขาในแก้ขาเบียดนะดูดขานอกด้วย แล้วก็ดูดบริเวณหัวเข่าด้วยนะครับ
ค่ะ
เคสนี้เป็นเคสดูดทิ้งไม่ต้องการเติมนะเพราะงั้นเคสนี้แล้วก็เคสนี้มีพังผืดด้วยหมอเลยเลือกใช้เป็นตัว
อืม
Ultra C นะฮะ
ค่ะ
ที่หมอใช้ Ultra C ไม่ใช้ Vaser เพราะเคสนี้ชั้นไขมันไม่ถึงกับหนาแบบไซส์ XL 2XL นะเคสนี้จะอยู่ที่ประมาณไซส์
อ่า
L นะครับเพราะฉะนั้นหมอเลือกใช้เป็น Ultra C ที่พลังงานค่อนข้างเสถียรนะครับแล้วก็เพียงพอสำหรับการจัดการไขมันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เคสนี้หมอดูดไขมันเสร็จเรียบร้อยแล้วฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งนี้เรียบร้อยนะฮะ
ทุกคนเห็นความต่างไหมเอ่ย นี่คือฝั่งที่ทำเสร็จแล้ว และนี่คือฝั่งที่ยังไม่ได้ทำเห็นไหมว่ามันต่างกันชัดเจนว่าข้างนี้เล็กลงมากแล้วก็แบบตรงอย่างนี้เลยทุกคน
ใช่กลายเป็นตะเกียบเรียบร้อยนะเคสนี้ดูดแค่ด้านหน้าอันนี้ยังไม่พลิกตัวทำด้านหลังนะอันนี้ยังไม่ทำใช่อันนี้ที่แก้เก็บแค่ด้านหน้าเดี๋ยวจะพลิกตัวมาเก็บตรงด้านหลังต่ออีกนะอันนี้ด้านหน้าอย่างเดียวเนี่ยได้ฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะได้
ยังใช่ไหมอันนี้คือแค่ด้านหน้าก่อน
1,400 ซีซี
ฝั่งเดียวได้1,100 ซีซีค่ะทุกคน
ใช่ครับก็คือเก็บรวมทั้งขาในเก็บตรงบริเวณขาด้านนอกด้านหน้านะแล้วก็เก็บตรงบริเวณหัวเข่าตรงนี้ด้วยนะฮะ
ค่ะ อืม
ก็ทำให้ขาเนี่ยทรงเป็นทรงตะเกียบมากขึ้นจากเดิมที่เป็นทรงอย่างเงี้ยนึกออกไหมแล้วก็มีตรงเคสนี้จะมีตรงหัวเข่าด้วยพอเราเก็บหัวเข่าไปปุ๊บคนไข้ก็จะทรงเป็นทรงตรงมากขึ้นนะครับ
ค่ะพูดแบบทั่วไปก็คือก่อนหน้านี้คือขาใหญ่นั่นเองนะคะ ใส่เสื้อผ้าไม่สวย ใส่กางเกงขาสั้นไม่มั่นใจ แต่พอทำเสร็จแล้วทันทีเห็นไหมโอเค
ใช่
ทรงแบบขาตะเกียบเลยนะคะ
ใช่
อันนี้คือหลังทำเสร็จทันทีทุกคนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวไปทำต่ออีกข้างหนึ่งให้เสร็จใช่ไหมคะ
ถูกต้องใช่ครับเคสนี้เก็บหน้าขาด้วยเคสนี้เก็บรอบขาทั้งทุกส่วนเลยนะครับ
ค่ะ
เลยออกมาทรงค่อนข้างออกมาเปลี่ยนแปลงชัดเจนมากเลย
โอเค สวยมากๆเลยนะคะ โอเค
โอเคครับแล้วก็เดี๋ยวหมอไปทำต่ออีกฝั่งหนึ่ง
ทุกคนคะ เดี๋ยวเราจะให้คุณหมอนะคะผ่าตัดกันให้เสร็จเลยนะคะ แต่ว่าก่อนไปที่ขอฝากโปรโมชั่นสักนิดนึงนะคะ ดูไขมันโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ เริ่มต้นเพียง 25,000 บาทนะคะ และถ้าดูด 2 จุดขึ้นไป พบกับของแถมอีก 30 กว่ารายการเลยทุกคนค่ะ โอเค เดี๋ยวขอตัวไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเขาต้องผ่าตัดกันให้เสร็จนะทุกคนอ่ะใครที่มีปัญหาต้นขาใหญ่ขาใหญ่ขาเบียดนะคะ ใส่เสื้อผ้าแล้วไม่กล้าใส่กางเกงขาสั้นไม่กล้าโชว์ขาเลยอะไรอย่างนี้นะ มาที่ Amara Clinic เลยนะคะว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นดีๆรออยู่เยอะแยะมากมายนะคะทุกคนค่ะ ใครสนใจ inbox ได้ตอนนี้เลย แล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปนะคะ อย่าลืมแท็กคนที่อยากทำเข้ามาดูคลิปนี้ได้เลยค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ โอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบายถ่ายมาเดี๋ยวถ่ายรูปไหม
ถ่ายค่ะถ่ายถ่าย